สบายดีสบายดี เอฟ ซี ของสาวนกเบิดทุกผู้ทุกคนเนาะที่เขามาชมคลิปวิดีโอของสาวนกเนาะ อ่า เฉพาะคลิปนี้เนาะสาวนก ได้เฮ็ด ต้มมีใส่ผักบุ้งที่ พวกเราได้ปลูกไว้เนาะ มีต้มมีใส่ผักบุ้งแล้วก็ใส่ไข่ จะเอาไปให้ แม่เฒ่าแพทย์แล้วก็พ่อเฒ่าจันกินทุกคน บรรยากาศตอนสวยทุกคนเดี๋ยว ซึ่งบรรยากาศนั้นจะเป็นอะไรก็ไปเบิ่งไปชมนำกันนะทุกคนเนาะ โอเคเดี๋ยวสาวนก จะเอาไปให้ เพิ่นเนาะ โอเคนะทุกคนตอนนี้สาวนกก็ได้เอาต้มมี่มาอยู่ที่โต๊ะกินข้าวของพวกเราเป็นที่เรียบร้อยเนาะเดี๋ยวสาวนก จะไปเอิ้น พ่อตู้จันเอาพ่อตู้จันไปก่อนเนาะ กินข้าว ตะเต็บเอาแอบเข้าไปกินหันเด้อ ลูกต้มมี่ไว้โต๊ะหันไป เอาแอบเข้าไปเอาแอบเข้าไปหอมเด้อ ไปเอาแม่เท้าแพทย์กันทุกคน กิ้วกิ้ว แม่เท้าแพทย์เฮ้ยไปกินข้าว กินข้าว ไป กิน สวยแล้วไปกินข้าวไปไป เนี่ย กินข้าวนำกัน ไป กินข้าวกันไป ช่วยแล้วกินต้มมี่ไป อยากบ่อยากก็กินมันมือช่วย ช่วยแล้วฮอดยามกินข้าวแล้วไปกินข้าวแล้วจังมานอนไปเบิ่งตูจันก็มากินแล้วไป ไป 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 <laughs> กินข้าวเนาะ เออ มาแล้วทุกคน เอาแอปเขาได้เด้อ อันนี้เด้อนี่เด้อ ไป มีต้มมี่แล้วก็มี อ่า ต้มหน่อไม้ อ่าหยับเข้าไปหุ่นได้หยับไป อ่ะหยับมาฮิ หยับมา หยับมาฮิไว้ อ่ะหยับมาหันหัวฮิหยับมา ได้แล้วบ่ฮักควัดก็ได้นี่ แม่เท้าแพทย์อยู่นี่ก็มีพอกินเลย คุณขวดแบ่งกันอ่ะหยับมาอีกได้ไหมหยับมา อ่า
นั่งหัน
นั่งนี้ได้แล้วได้แล้วฮอฮอตูกันนั่งฮัด เพิ่นบ่นั่งโมกัน บ่ได้ กินเลยเออนั่งแน่นั่งลงอ่ะนี่หน่อไม้หน่อไม้ลุงแซมต้มลุงแซมเอามาต้มอันเนี้ยอันนี้ต้มมี่ต้มมี่ใส่ผักบงไข่บ่กินบ่อยาก <laughs> นี่สดกินแซ่บดูเอาใส่ไข่มันนัวอันยังไม่อืมมอๆเลยกินเด้อแซ่บบ่ <laughs> ลี่ลี่ผักบงนั่นต้มมี่อีแกงอีเฮ็ดจะได้กินก็ไปเอาเด้อเฮากินแล้วกำลังกินก็ไก่นั้นก็แก้หูดกำลังแซ่บเนาะ <laughs> กินข้าว
นี่บ่ได้กินข้าว
<laughs> สาวลีบ่อยากเด้อลุงจันเป็นห่วงเด้เนาะยาลีบ่ได้กินข้าวลีอยากเหรอต้มกินเด้อซอกเฮ็ดหยังกินอืมภาพบรรยากาศต้นสวยทุกคนลูกบุญมีก็อยู่บ้านนำป้าเพิ่นอยู่นำเอื้อยของสาวนกเนาะเดี๋ยวฮะสองเท่าที่กินข้าวอิ่มแล้วสาวนกก็จะได้กลับบ้านทุกคนไปหาลูกบุญมี ไก่ทุกคน ไก่ที่พวกเราได้ไปเอาเมื่อวานนี้เนาะ <laughs> สดกิน กินหน่อไม้กับข้าวเนาะ กินอิ่มๆเด้ออืมอิ่มแล้ว อิ่มแล้ว ตัวมี่คือบ่กิน กินแม่ตัวมี่น่ะ แซ่บลูกเอาไข่ใส่
อิ่มแล้ว
มันอิ่มแล้ว <laughs> อิ่มแล้วก็ปะไว้หั่นบัดยักเรากินอีกเด้อ ยักแล้วก็กินเด้อนี่หน่อไม้นี่หน่อไม้ของตูจันนี่บ่เอา อิ่มแล้ว <laughs> กินอิ่มอิ่มอ่าเอายิ้มสร้างกินยะเด้อ นี่เพิ่นก็ หูแล้วได้กินอิ่มแล้วเพิ่นก็เมียน ล้างมือเด้อเด้อ ล้างมือเด้ เพิ่นบ่ได้ยินติ <laughs> เออ นี่กินอิ่มแล้วก็ล้างมือ เอามาเอาแอปเขาเด้ เฮ้ย เฮีย บ่ได้ยิน <laughs> ลืมแอปเขา นอนแล้วทุกคนกินอิ่มแล้วก็นอน <laughs> เอาโอเคเนาะทุกคนเนาะ เดี๋ยว คลิปนี้สาวนกก็จะขออนุญาตจบคลิปกันเพียงเท่านี้ก่อนทุกคนเลย เพราะว่า แม่ตูเพชรแล้วก็พ่อเฒ่าจันเพิ่นก็กินข้าวอิ่มเป็นที่เรียบร้อยเนาะ เดี๋ยวสาวนกก็ จะจบคลิปกันเพียงเท่านี้แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปทุกคน เฉพาะคลิปนี้สาวนกขอกล่าวคำว่า สบายดี